มีฝรั่งมาถามอาตมาว่าถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าซะก่อนชาติก่อนซะก่อนผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึง่งแต่ฉันขอถามก่อนได้ไหมเมื่อวานนี้มีไหมถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มีฝรั่งบอกว have, have. ่ามีมีมี อาตมาก็ถามตอไปวันไหนลราเมื่อวานมันผ่านมาแล้วเขาบอก p a s t o r a มันผ่านมาแร้วทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหมทุมโลกแฮปออนโนแฮปฝรั่งบอกชั่วแอลซ์แรีทุมโลกแฮปแน่นอนพรุ่งนี้มีอาตมาก็ถามต่อวันไหนลราพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมมันยังไม่ถึงเขาบอกเมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่อจังไงว่ามันมีทุเดวันนี้วันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อนไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะเห็นได้แต่ก็มั่นใจว่ามันมีเชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้านมีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปอดไทย